สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นเหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่นะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังก็สวยนะคะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ สวยงามน่ารักมากๆเลย มือใหม่ทำได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้นะคะเราใช้ริบบิ้นตาละคังเบอร์2นะคะ เราจะใช้2คู่สีนะคะ เพื่อสะดวกแก่การมองนะคะเพื่อนๆ กรรไกรไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด4เส้นนะคะเพื่อนๆ สีละ2เส้นค่ะ ความยาวนะคะ36เซนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะทำการจับปลายด้านหนึ่งให้เสมอกันนะคะ แบบนี้นะ แล้วทำการนะคะพับลงมาค่ะเพื่อนๆ เราจะพับลงมาให้เสมอกันแบบนี้เลยนะคะ พับครึ่งนะคะ เสร็จแล้วตรงจุดที่เราพับเราจะทำการบีบให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้นะคะ พับครึ่งเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราจะวาง3เส้นไว้ก่อนนะคะ ถือเส้นที่1ในลักษณะนี้ ตอนนี้เราจะมาขึ้นฐาน4กันค่ะ เราจะนำเส้นที่2นะคะ มาคล้องเส้นที่1ค่ะ เราจะทำแบบสลับสีนะคะเพื่อนๆ เส้นที่3ค่ะ เราจะคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่4ค่ะ เราจะนำนะคะมาสอดนะคะ ผ่านช่องของเส้นที่1มาด้านหน้านะคะ แบบนี้นะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนำปลายของเส้นที่3ออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่4กลับเข้าให้ชิดเลยนะคะ พร้อมกับดึงเส้นที่1ลงมาค่ะ แบบนี้นะ ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ต่อมาเราจะนำเหรียญบาทมาวางเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากทางด้านขวาก่อนนะคะ เราจะเริ่มจากทางด้านขวาพับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างนะคะ เราจะพับขึ้นด้านบนค่ะ ด้านซ้ายค่ะ พับมาทางด้านขวา แล้วเราจะนำเส้นด้านบนนะคะ พับนะคะ แล้วสอดตรงณจุดนี้ค่ะ พับแล้วสอดลงมาตรงจุดนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ บีบให้กระชับเลยนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านแล้วนะ ให้เรานะคะเพื่อนๆใช้ริบบิ้นทางด้านขวานะคะ ขวาเส้นล่างนะคะเพื่อนๆเส้นนี้นะเส้นล่างนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากพับมาทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ พับมาทางซ้ายแล้ว แล้วเราจะพับริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ ข้างล่างตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะ แล้วกรีดให้เป็นรอยค่ะแบบนี้ค่ะ เวลาเราพับนะคะเพื่อนๆให้ขนานตรงกับเส้นทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะเราจะนำปลายริบบิ้นนะคะโค้งลงด้านล่าง แล้วสอดนะคะ ข้างหลังตัวเขาเองเลยค่ะ แบบนี้นะคะสอดลงมาตรงนี้เลยนะ ตรงจุดสอดก็คือจุดนี้ค่ะ ทำให้ดูใหม่นะคะเพื่อนๆริบบิ้นทางด้านขวา พับมาทางด้านซ้าย เสร็จแล้วพับกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ กรีดตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วนำปลายริบบิ้นนะคะโค้งลงด้านล่างแล้วสอดค่ะ แบบนี้นะ แล้วดึงเลยค่ะ ดึงแล้วเรากดบีบนะคะให้เขาเกิดความกระชับขึ้นมานะคะแบบนี้นะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะทรงสามเหลี่ยมนะ หมุนนะคะเพื่อนๆหมุนไปทางด้านซ้ายเราจะใช้ริบบิ้นทางด้านขวาก่อนนะคะขวาข้างล่างนะ พับเขามาทางด้านซ้ายค่ะ เสร็จแล้วพับริบบิ้นกลับขึ้นด้านบน แบบนี้นะคะแล้วกรีดตรงสามเหลี่ยมให้เป็นรอยค่ะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะจับปลายริบบิ้นนะคะโค้งลงด้านล่างนะคะแล้วสอดค่ะ เวลาสอดแบบนี้นะ ค่อยๆดึงลงมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะกดเขานะคะให้เรียบนะคะแบบนี้นะ ทันไหมคะ หมุนมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะเราใช้เส้นสีขาวนะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะ พับมาทางด้านซ้ายค่ะแบบนี้นะ แล้วพับกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วกรีดเขาให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นค่ะ จับเขาโค้งลงมาด้านล่างแบบนี้แล้วสอดนะคะ แบบนี้นะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ แล้วกดบีบนะคะให้เป็นรอยเลยนะคะ แบบนี้นะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะเส้นล่างนะคะ เส้นล่างขวานะคะเพื่อนๆพับมาทางด้านซ้าย แบบนี้นะ แล้วพับกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ ให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ กรีดเขาให้เป็นรอยค่ะแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับปลายริบบิ้นค่ะ โค้งลงด้านล่างแบบนี้ แล้วสอดค่ะ ค่อยๆสอดลงมาแบบนี้นะ แล้วดึงเลยค่ะให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วกดบีบให้เป็นรอยได้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะเพื่อนๆจะกลายเป็นฐานของริบบิ้นเรานะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้านนะคะเพื่อนๆแบบนี้เลยนะพลิกกลับด้านนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่านะคะณตอนนี้เนี่ยทั้ง4มุมเลยจะมีริบบิ้นอยู่2เส้นตลอดนะคะด้านบนกับด้านล่างนะคะทั้ง4มุมเลยนะ แบบนี้นะ เราจะใช้เฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆด้านล่างเราจะปล่อยเขาไว้เฉยๆนะคะ เรามาเริ่มจากเส้นด้านบนเส้นสีขาวนี้นะคะเพื่อนๆเส้นด้านบนสีขาวนะคะ เราจะใช้เส้นด้านบนพับลงมาข้างล่างค่ะแล้วกดนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วพับมาทางด้านขวา ให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ แล้วกรีดให้เป็นรอย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่อยๆลูดมือไปทางปลาย นำปลายโค้งลงด้านล่างแล้วนำมาสอดด้านข้าง แบบนี้เลยค่ะ ริบบิ้นก็ออกมาตรงกลางนะคะ เอาใหม่นะคะทำให้ดูใหม่นะ ริบบิ้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่าง พับมาทางด้านขวา กรีดตรงรอยพับให้เป็นรอยสามเหลี่ยม แบบนี้นะ แล้วค่อยๆนำปลายนะคะโค้งลงด้านล่าง แล้วสอดด้านข้างค่ะ ริบบิ้นที่ออกจะออกมาตรงกลางค่ะแล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะแบบนี้นะ แล้วกดให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราจะหมุนมาทางด้านซ้ายค่ะเพื่อนๆใช้ริบบิ้นสีแดงด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่าง กดบีบนิดนึง พับไปด้านขวาค่ะ ในลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะกรีดให้เป็นรอยค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยๆนำมือนะคะลูดนะคะปลายนะโค้งลงด้านล่างแล้วสอดด้านข้างค่ะจุดนี้นะคะแบบนี้นะ ทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ริบบิ้นด้านบน พับลงมาด้านล่าง พับมาทางด้านขวา แล้วกรีดตรงสามเหลี่ยมให้เป็นรอยค่ะ เสร็จแล้วค่อยๆนำปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างแล้วมาสอดด้านข้างค่ะ แบบนี้นะ ริบบิ้นออกมาตรงกลางแล้วดึงเลยนะคะ ดึงให้กระชับค่ะแล้วกดบีบให้เป็นรอยค่ะแบบนี้นะ หมุนมาทางด้านซ้ายค่ะ เราจะใช้เส้นสีขาวด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างแล้วกดบีบนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วพับไปทางด้านขวา แล้วกรีดให้เป็นรอยนะคะตรงจุดสามเหลี่ยมตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราจะจับปลายริบบิ้นนะคะค่อยๆโค้งลงนะคะ แล้วสอดด้านข้างค่ะแบบนี้นะ เราจะดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วบีบได้นะคะกดบีบให้เป็นรอยแบบนี้นะ หมุนมาทางด้านซ้ายค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นสุดท้ายนะคะเพื่อนๆตอนนี้เส้นด้านบนจะมีอยู่3เส้นแบบนี้นะคะ เราจะทำการใช้เส้นสีขาวเนี่ยพับเก็บลงมาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเราจะไม่ใช้เส้นสีขาวนะคะ เราจะใช้เส้นที่เป็นเส้นที่2ที่เป็นเส้นสีแดงนี้นะคะ เราจะใช้เส้นสีแดงนี้นะคะพับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วกดบีบนิดนึง แล้วพับมาทางด้านขวานะคะ แบบนี้นะ กดตรงสามเหลี่ยมให้เป็นรอยค่ะ เสร็จแล้วค่อยๆนำมือนะคะ ลูดปลายลงด้านล่าง นะคะโค้งปลายมาด้านล่างแล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงปลายออกมาค่ะ เสร็จแล้วกดบีบให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะ ตอนนี้เราจะปล่อยริบบิ้นให้เป็นปกติแล้วก็คือจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ยังมีอยู่2เส้นอยู่ทุกมุมอยู่นะคะเพื่อนๆคราวนี้เราก็ยังมีอยู่2เส้นเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใช้เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะเส้นด้านล่างยังไม่ใช้นะคะ ต่อไปเราจะใช้เส้นทางด้านซ้ายก่อน โดยที่เส้นด้านซ้ายเราจะนับเป็นเส้นที่1เส้นด้านล่างนับเป็นเส้นที่2เส้นด้านขวานี้เราจะนับเป็นเส้นที่3แล้วเส้นด้านบนเราจะนับเป็นเส้นที่4นะคะเพื่อนๆเราจะใช้เส้นด้านซ้าย จับขึ้นมาแบบนี้นะคะ จับเส้นด้านซ้ายตั้งขึ้นมาใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับลักษณะนี้จะง่ายนะคะ นิ้วนางกับนิ้วก้อยเราจะลองอยู่ด้านล่างของตัวฐานนะคะ แบบนี้นะคะจะง่ายต่อการทำนะเพื่อนๆแบบนี้นะคะจะถือลักษณะนี้ <coughs> ถือแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะง่ายต่อการทำนะอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆด้วยนะคะว่าถนัดแบบนี้หรือเปล่านะ เสร็จแล้วอันนี้เส้นที่1นะคะ2 3 4เราจะค่อยๆยกขึ้นตามเลยนะ ตอนนี้เรามายกเส้นล่างนะคะเส้นที่2นะคะข้างล่างยกขึ้นมาทับเส้นที่1นะคะแบบนี้ค่ะ สีแดงเส้นที่1สีขาวเส้นที่2นะคะทับเส้นที่1สีแดงทางด้านขวานี้นะคะเส้นที่3นำมาทับเส้นที่2นะคะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเส้นที่4นะคะที่เป็นเส้นสีขาวด้านบน เราจะค่อยๆจับเขาอ้อมมานะคะเราจับเขาอ้อมมาแล้วมาวางเป็นทับเป็นเส้นที่4ค่ะ แบบนี้นะคะลักษณะเส้นก็คือยกเขาขึ้นมาแล้วก็อ้อมมาแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่4นะคะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการเปลี่ยนมือนะคะใช้มือขวานะคะเพื่อนๆมือขวามาจับไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะใช้มือขวาบิดเขาค่อยๆบิดเขาลงแบบนี้นะคะหมุนลงด้านล่างแบบนี้นะ ส่วนมือซ้ายเราก็จะหมุนฐานลงด้านล่างแบบนี้เหมือนกันคือต่างคนต่างหมุนลงแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มหมุนเลยนะคะ เราจะหมุนมาทางซ้ายเนี่ย3ครั้งนะคะเพื่อนๆโดยที่จะให้เพื่อนๆสังเกตก็คือว่า ตอนนี้เส้นสีขาวนี่อยู่ด้านบนนะคะ เรามาเริ่มหมุนนะคะโดยที่ต่างคนต่างหมุนนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะจับแบบนี้ไว้นะคะ หมุนมาทางด้านซ้ายครั้งที่1แบบนี้นะคะนิ้วโป้งเราจะประคองตรงส่วนของที่เป็นเกสรได้นะคะถ้าเพื่อนๆถนัดประคองไว้อย่างนี้นะ หมุนมาด้านซ้ายครั้งที่2แบบนี้นะคะ ตรงเกสรก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะ หมุนไปด้านซ้ายครั้งที่3แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราหมุนมาด้านซ้าย3ครั้งแล้วนะคะ ให้เราสังเกตดูว่าริบบิ้นเรามี4เส้นแบบนี้นะ เราจะเอาเส้นสีแดงเนี่ยค่ะที่อยู่ด้านล่างสุดนี่นะคะปล่อยไว้ก่อน แล้ว3เส้นตรงนี้นะคะเราจะจับเขาหงายไปด้านหลังแบบนี้โดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางช่วยประคองไว้ ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำริบบิ้นที่อยู่ล่างสุดเส้นสีแดงนี้นะคะ ตามแนวโค้งของเขาเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะแนวโค้งเขาจะเป็นแบบนี้ตามแนวโค้ง ให้เรานะคะหงายเขาแบบนี้ค่ะ หงายนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆถืออย่างนี้แล้วคว่ำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่นะคะคือพลิกอย่างนี้ลงนี่ไม่ใช่นะคะอันนี้คือคว่ำให้เราหงายเขาแบบนี้นะคะ หงายเสร็จแล้วเอามาสอดณจุดนี้ค่ะ จุดนี้ก็คือตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะสังเกต ตรงนี้จะเป็นแนวมุมของสี่เหลี่ยมนะคะมุมแหลมของสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะมุมของสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วเรามาสอดตรงนี้ค่ะสอดลงตรงมาอย่างนี้เลยนะคะ เส้นริบบิ้นด้านในนะคะแล้วจับหงายเขาแล้วจับสอดนะคะ เวลาสอดตรงนี้นะ แล้วค่อยๆทะลุออกมาเห็นไหมคะเพื่อนๆทะลุออกมาตรงนี้แล้วนะคะ เอาใหม่นะคะเพื่อนๆริบบิ้นโค้งตามแนวแบบนี้ เราพลิกหงายนะคะ แล้วสอดตรงนี้นะคะมุมนี้นะมุมสีขาวตรงนี้ลงมานะคะตรงๆนะคะ ริบบิ้นค่อยๆออกมานะคะ แล้วดึงให้กระชับค่ะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะจับประคอง3เส้นไว้พร้อมกับหมุนมาทางด้านขวาค่ะ แบบนี้ค่ะหมุนมาทางด้านขวา เสร็จแล้วเราจะจับ สีขาวปล่อยลงมา แล้ว2เส้นนี้เราจะกลับพลิกไปด้านหลังหนีบไว้เหมือนเดิม แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้เส้นสีขาวค่ะเหมือนเดิมค่ะลักษณะโค้งก็เป็นแบบนี้เราจะจับเขาหงาย แล้วสอดค่ะ จุดเดิมค่ะที่บอกเมื่อสักครู่นะคะตรงนี้นะ แล้วก็ ปลายริบบิ้นจะออกมาด้านล่างแบบนี้นะคะค่อยๆดึงเลยค่ะตรงๆลงมาค่ะ แบบนี้นะ จับริบบิ้นไว้ก่อนแล้วหมุนมาทางด้านขวา แล้วปล่อยเส้นสีแดงไว้นะคะที่เป็นอยู่ด้านล่างเส้นสีขาวเอาไปหนีบไว้เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้ว ยกขึ้นริบบิ้นตามแนวแบบนี้นะแล้วหงายเขาค่ะ หงายริบบิ้นแล้วสอดค่ะ ริบบิ้นออกมาทางด้านล่างค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้นะ จับริบบิ้นนะคะแล้วหมุนมาทางด้านขวาหนึ่งครั้ง ยกริบบิ้นขึ้นตามแนวแล้วหงายริบบิ้นค่ะแล้วสอดค่ะ ริบบิ้นจะออกมาทางด้านล่างแล้วค่อยๆดึงนะคะ ตอนนี้เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเป็นลักษณะทรงคล้ายๆดอกกุหลาบตูมนะคะ เราจะดูว่ามุมไหนที่ยังไม่กระชับเราจะดึงเพิ่มได้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ เราสามารถดึงเขาได้อีกนิดนึงแบบนี้นะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะคล้ายๆกุหลาบตูมนะ ตอนนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นทางด้านบนก่อนนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านบน ทางด้านฝั่งซ้ายนะคะ พับมาทางด้านหลังแบบนี้นะ ริบบิ้นด้านบนฝั่งซ้ายพับมาทางด้านหลัง แล้วพับไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองค่ะ แล้วสอดนะคะเวลาสอดจุดเดิมเลยค่ะใต้กีบตรงนี้นะคะ ระหว่างกีบสามเหลี่ยมตรงนี้กับกีบสีขาวตรงนี้นะคะเราจะสอดเข้ามาตรงนี้ตรงๆลงมาเลยนะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านซ้ายเราจะพับไปด้านหลังครั้งที่หนึ่ง พับไปด้านหลังอีกทีเป็นครั้งที่สองแล้วสอดค่ะ สอดตรงๆลงมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างนะคะนี่ค่ะจะออกมาทางด้านล่างแบบนี้นะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ ตรงนี้นะคะริบบิ้นถ้าเพื่อนๆเหลือสั้นอาจจะสอดยากนิดนึงต้องค่อยๆนะคะแบบนี้นะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ลักษณะเป็นจะคล้ายๆมุมแหลมสามเหลี่ยมนะคะ หมุนมาทางด้านซ้ายค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทางด้านฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะคะ จับพับมาทางด้านหลังครั้งที่หนึ่ง แล้วก็พับไปทางด้านหลังอีกทีเป็นครั้งที่สองค่ะ แล้วสอดค่ะ จุดนี้นะคะที่บอกนะคะ สอดตรงๆลงมาเลยริบบิ้นจอกด้านล่างนะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ ให้เขาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะด้านบนนะคะแบบนี้นะ หมุนนะคะ ริบบิ้นฝั่งซ้ายนะคะด้านบนนะคะ พับไปด้านหลังครั้งที่หนึ่ง แล้วพับไปด้านหลังอีกทีเป็นครั้งที่สอง แล้วสอดค่ะ ตอนนี้นะคะตรงนี้จะมีกีบอยู่นะคะครั้งที่3เนี่ยเวลาเราสอดจะมีกีบอันนี้ที่ตรงกับเขานะคะ ต้องให้เรานะคะเผยอกีบนิดนึงนะคะเพราะไม่งั้นริบบิ้นมันจะสอดเข้าไปด้านในนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราจะสอดนะคะ แล้วเขาจะออกมาแบบนี้ถ้าเราไม่เผยอนะคะเขาจะมุดเข้าไปในกลีบนะคะให้เราเผยอยกเผยออย่างนี้นิดนึงนะคะ แล้วทำการสอดแล้วดึงค่ะ แบบนี้นะ หมุนมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นทางด้านฝั่งซ้ายเส้นที่4นะคะเพื่อนๆบิดไปทางด้านหลังครั้งที่1บิดไปด้านหลังอีกทีเป็นครั้งที่2แล้วสอดค่ะ เผยอกีบข้างล่างไว้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะมุดเข้าไปนะคะ เนี่ยเวลาเผยอแล้วก็จะออกมาง่ายนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราจะได้กีบนะคะแบบนี้แล้วนะ เพื่อนๆทันไหมเอ่ย ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้ฝั่งซ้ายก่อนนะคะเพื่อนๆมีอยู่4เส้นเหมือนเดิม เราจะใช้ฝั่งซ้ายนะคะ จับพาดมาทางด้านขวา แบบนี้นะ ให้กีบนะคะอยู่ระหว่างสีขาวอยู่กับอยู่ระหว่างสีแดงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเขา กดลงไปในร่องของ ใต้กีบสีขาวตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ กีบสีขาวอยู่ตัวนี้ แล้วเราจะเอาริบบิ้นเข้ามาในใต้ร่องตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นทางด้านซ้ายจับพาดมาทางด้านขวา แล้วให้เขาเข้ามาอยู่ในร่องนะคะแบบนี้ค่ะกดลงไปเลย นิ้วชี้ซ้ายประคองไว้นะคะประคองมุมโค้งไว้ เสร็จแล้ว เราจะพลิกปลายมาด้านหน้าแบบนี้นะคะโค้งลงมาด้านหน้า แล้วสอด เวลาสอดเหมือนเดิมค่ะก็คือสอดณจุดนี้นะคะให้เพื่อนๆสังเกตเวลาสอดนะคะ มุมของสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะสีแดงนะ แล้วเราจะสอดปลายของทางด้านขวาเขาตรงนี้แล้วสอดตรงๆลงมา อีกจุดหนึ่งที่สังเกตง่ายๆก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะปลายข้างล่างที่มีปลายอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสอดปุ๊บ มันจะออกมาเป็นลักษณะตรงนี้ตรงๆกับปลายเลยนะคะ เอาใหม่นะคะริบบิ้นทางด้านซ้ายจับมาทางด้านขวา แล้วกดเข้าไปอยู่ในร่อง มือซ้ายล็อกเอาไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นโค้งมาทางด้านหน้าแล้วสอดค่ะ อย่างนี้นะคะค่อยๆสอด นี่นะคะ เพเยอปลายริบบิ้นนิดนึงก็ได้นะคะเห็นไหมคะ ริบบิ้นออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตรงกับสีแดงข้างล่างนะคะเวลาสอดออกมาปุ๊บจะมีปลายอยู่ตรงไหนริบบิ้นก็จะออกตรงนั้นเลยนะคะในส่วนของด้านล่าง แล้วค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะค่อยๆดึงนะคะดึงทีละน้อยนะ หมุนมาทางด้านซ้ายนะคะเหมือนเดิมนะคะปลายอยู่ตรงนี้นะคะริบบิ้นจากตรงนี้ เวลาเราสอดก็จะสอด ปลายของสามเหลี่ยมที่อยู่ฝั่งขวาสอดเข้ามาในมุมนี้แล้วทะลุลงข้างล่างนะคะ ริบบิ้นทางด้านซ้ายจับพาดมาทางด้านขวา กดเขาเข้ามาในล็อก ตรงนี้นะคะล็อกของริบบิ้นนะคะ มือซ้ายประคองไว้ค่ะ ปลายริบบิ้นโค้งมาทางด้านหน้า แล้วสอดนะคะ สอดมาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเพเยอกลีบขาวนิดนึงริบบิ้นค่อยๆออกมาตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมมันก็จะตรงกับปลายข้างล่างนะคะ ทรงต่อตรงมาอย่างนี้เลยนะ สอดตรงมาเลย แล้วค่อยๆดึงค่ะ ดึงเบาๆมือก่อนนะคะแบบนี้นะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านซ้าย จับพาดมาทางด้านขวา แล้วจับเขาเข้ามาในล็อกนิดนึง ใช้นิ้วชี้ประคองไว้ค่ะ พับปลายลงมาด้านหน้า เสร็จแล้วสอดค่ะ เขย่อริบบิ้นนิดนึงปลายเริ่มออกมาแล้วเห็นไหมคะ ค่อยๆเห็นไหมมันจะออกมาจุดเดียวกันกับปลายที่มีอยู่นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะ หมุนนะคะ ริบบิ้นฝั่งซ้ายเส้นสุดท้ายแล้วนะ พับมาทางด้านขวา จับเขาเข้ามาในล็อกนิดนึง นิ้วชี้ซ้ายประคองไว้ค่ะ พับปลายริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วสอดค่ะ เขย่อกลีบตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วริบบิ้นจะออกมาง่ายหน่อย ออกมาแล้วนะคะริบบิ้น ตรงๆลงมาอย่างนี้นะ แล้วดึงค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะดูว่า กลีบไหนที่ไม่สวยเราก็อาจจะจับตกแต่งได้นิดนึงนะคะเพื่อนๆ พอเราดูแล้วได้แบบนี้แล้วนะคะถ้าเราเป็นที่พอใจของเราแล้วเราก็จะกลับหลังหันแล้วทำการตัดปลายออกเลยนะคะทั้งเส้นสีแดงเส้นสีขาวนะคะ เราจะตัดพร้อมกันทั้งคู่เลยค่ะ เวลาตัดระวังโดนกลีบอื่นนะคะแบบนี้นะ ตัดออกเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้นะคะริบบิ้นเหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆ สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ ที่ทำเป็นสีเดียวนะคะ เป็นในรูปแบบของริบบิ้นกากเพชรใสนะคะสวยงามมากๆอันนี้ด้านหลังนะคะด้านหลังก็น่ารักมากเลย ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนคอมเมนต์มาถามได้นะคะจุดไหนที่ไม่เข้าใจนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าทำได้ไม่ได้อยากรู้จังเลย ฝากเม้นต์มาด้วยนะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ